สวัสดีครับเพื่อนๆ EP ของลายเซ็นในคลิปนี้เป็นเรื่องของลายเซ็นผู้นำแล้วครับ ลายเซ็นผู้นำมันเป็นแบบไหน ติดตามชมนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ พบกับผมพจน์ลายเซ็นชีวิตดีดีลายเซ็นต้องดีครับ EP ของลายเซ็นในคลิปนี้ ตั้งเอาไว้ก็คือลายเซ็นของผู้นำลายเซ็นที่มีภาวะผู้นำมันจะมีอะไรเป็นองค์ประกอบ มันจะมีอะไรที่เป็นจุดเด่นจุดด้อย เดี๋ยวติดตามชมนะครับ และมีการส่งมอบลายเซ็นให้กับเพื่อนวันนี้ 12 ท่านด้วยกันนะครับ ท่านแรกคุณปฏิภาณ ท่านที่2คุณจิรัตน์นะครับ ท่านที่3คุณ ธนทร ท่านที่4คุณธนิดดาการ ท่านที่5คุณณฐาภพ ท่านที่6คุณนันทิพร ท่านที่7คุณพานิดา ท่านที่8คุณสิริรัตน์นะครับ ท่านที่9คุณนงเยาว์ ท่านที่10คุณนิสาพัฒน์คุณนิสาพัฒน์ขอภาษาอังกฤษมานะครับ ท่านที่11คุณทิติการ ท่านที่12คุณสุรพงษ์ ทั้ง12ท่านเดี๋ยวรอรับลายเซ็นจากพจน์ลายเซ็นใน EP นี้นะครับ ครับมาที่ประเด็นที่ตั้งไว้นะครับว่า ลายเซ็น ของผู้นำ หรือลายเซ็นที่มีภาวะผู้นำเนี่ยแหละครับ โดยหลักการแล้ว ถ้าเป็นเรื่องของลายเซ็น มันจะเป็นเรื่องตัวอักษรนำเป็นตัวหลัก เดี๋ยวผมจะขยายความนะครับ แต่ผมต้องเรียนก่อนนะครับว่า เรื่องของผู้นำ หรือเป็นหัวหน้าองค์กร หรือเป็นหัวหน้างาน หรือเป็นหัวหน้าที่มีการบังคับบัญชาในสายงานในกลุ่มงานของแต่ละกลุ่ม หลักการแล้วเนี่ย บุคคลที่มีตำแหน่งเป็นหัวหน้า จะต้องมี สิ่งที่จะต้องเป็นองค์ประกอบสำหรับตัวผู้นำล่ะครับหรือตัวหัวหน้าเอง อาทิเช่น ต้องกล้าคิด กล้าทำ กล้ารับผิดชอบ งั้นคนเป็นหัวหน้าเนี่ย จะต้องมีการคิด วิเคราะห์คิด360องศา คิดอะไรที่มันเป็นไปได้และเป็นตรรกะที่สามารถที่จะ เชื่อมโยงได้ว่า มันจะเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ ด้วยเหตุและผล และถ้าคิดแล้วต้องกล้าทำ ต้องรู้วิธีการ ต้องคิดวิธีการ ว่าจะทำแบบไหนถึงจะเหมาะสม กับเรื่องนั้นๆและสิ่งที่สำคัญสำหรับคนเป็นหัวหน้านะครับ คือสิ่งที่ตัวคิด สิ่งที่ตัวทำ ตัวสั่งการแล้วกำกับแล้ว จะต้องรับผิดชอบล่ะครับ ถ้างานนั้นมันเกิดปัญหาเกิดอุปสรรคอะไรขึ้น ผู้นำจะต้องรับผิดชอบ มันเกิดผลเสียหายใช่ไหม ต้องเข้าไปรับผิดชอบ อย่าปล่อยให้ผู้ ที่เขาไปทำงานหรือเขารับคำสั่งไปรับผิดชอบเอง คงไม่ใช่ ถึงแม้บางครั้ง ลูกน้องอาจจะไปทำผิดพลาด หัวหน้าก็ต้องโดดเข้าไปรับผิดชอบด้วย นี่คือสิ่งที่ ผู้นำ ควรจะ ใช้หลักการตรงนี้แหละครับ เพื่อจะเป็นผู้นำที่ดี ในขณะเดียวกัน ต้องดูแลลูกน้องครับ ต้องสอนงานลูกน้องครับ และเอาใจใส่ ในเรื่องสวัสดิการต่างๆ สุดท้ายแล้ว ต้องมีการให้กำลังใจ การให้กำลังใจนั้นอาจจะเป็นหลักเกณฑ์ของหน่วยงานอาทิเช่น มีโบนัส มีรางวัล มีความชอบ มีการเลื่อน เงินเดือนค่าจ้างอะไรต่างๆ นี่เป็นรางวัล สำหรับผู้ปฏิบัติงานดี หรือผู้ที่เขาปฏิบัติงานแล้ว สามารถที่จะได้เลื่อนขั้นไปทุกๆปีหรือรอบ ของกติกาขององค์กรนั้นๆ แบบนี้แล้ว ภาวะผู้นำ จะเกิดการยอมรับครับ ถ้าหัวหน้า หรือผู้นำในองค์กร มีหลักเกณฑ์ เหล่านี้ที่ผมยกตัวอย่างเนี่ยครับ มาเป็นองค์ประกอบ แต่ลายเซ็นล่ะครับ ลายเซ็นที่เป็น ภาวะผู้นำเนี่ย ผมยกตัวอย่างนะครับ ตัวอักษรนำ จะต้องมีขนาด ใหญ่กว่าอักษรตาม โดยสัดส่วนก็คือ 50-50 นั้นอักษรตาม มีขนาดเล็กลงมาครึ่งหนึ่ง อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ งั้นตัวอักษรนำเนี่ย ต้องตัวใหญ่กว่า อันนี้คือหลักการ ส่วนประเด็นที่2ของลายเซ็นก็คือ อักษรนำ ที่เราเน้นเหลือเกินเนี่ยครับ ในการแสดงภาวะผู้นำ จะต้อง โค้ง กลมมน โดดเด่น นอกจากจะคน ที่เป็นธาตุไฟ เดือน กุมภามีนาเมษาก็ดีอย่างเงี้ยเป็นมุมแหลมดี แต่ถ้าโดยภาพรวม เป็นธาตุต่างๆเนี่ย ก็สามารถใช้ ความโค้งมน การปรับตัวได้ดี การเข้ากับสถานการณ์ได้ดี อย่างนี้แล้วภาวะผู้นำจะเกิดขึ้น เป็นการแสดง ภาวะอ่อนน้อม ถ่อมตน นี้ผู้นำจะเกิดการยอมรับแล้วครับ ให้เกียรติกับลูกน้องนี่สำคัญเลยครับ เห็นลูกน้องเป็นเพื่อนร่วมงาน ไม่ใช่เป็นคนรับใช้นะครับเป็นเพื่อนร่วมงาน งั้นต้องดูแลกันครับต้องเอาใจใส่กันต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน อย่างนี้แหละครับ เรามีลายเซ็นที่ดีชีวิต ราชการชีวิตของงานเป็นบริษัทห้างร้านก็จะราบรื่น เกิดการยอมรับเกิดการทำงานเป็นทีม และลูกน้องจะทำงานด้วยใจแล้วครับ ให้กับทุกๆคำสั่ง ที่หัวหน้าได้ สั่งไป นะครับนี่ก็เป็นหลักเกณฑ์ของ เรื่องของคำว่าหัวหน้า หรือภาวะผู้นำ มันจะเกิดขึ้นกับตัวเราเองครับ ย้อนมาที่ลายเซ็นแล้วก็คืออักษรนำอย่างที่ผมได้กล่าวถึง นะครับ ครับมาที่การส่งมอบลายเซ็นครับ ส่งมอบลายเซ็นวันนี้12ท่านที่อ่านชื่อไปแล้วนะครับท่านแรกคุณ ปฏิภาณนะครับ ปฏิภาณแคปหน้าจอนะครับ ลองฝึกซ้อมดูนะครับและปรับได้นะครับ ตามความน้ำหนักของเจ้าของลายเซ็น ท่านที่2คุณจีรัตน์ครับ คุณจีรัตน์ ท่านที่3คุณ ธนทรนะครับคุณธนทร ท่านที่4คุณธนิดาการนะครับชื่อจะยาวนิดนึงนะครับลองฝึกช้าๆดูก่อนครับ ท่านที่5ครับ คุณ ณัฐาภพนะครับคุณณัฐาภพ ก็นอนเนนให้ชัดเจนนะครับจะมีภาวะผู้นำอย่างที่ผมกล่าวไปนะครับ ท่านที่6ครับคุณนันทิพร นะคุณนันทิพร โดยรวม ที่คุณนันทิพรได้ทักทายมานะครับ งั้นเรื่องงานเรื่องเงินก็ดีและเรื่องสุขภาพ มันจะไปด้วยกันแล้วครับนะครับงั้นลายเซ็นอย่าให้มีตัวอะไรไปทิ่มแทง อักษรนำก็คือตัวนอนหนู งั้นตัวที่ตามอย่าไปทิ่มแทง อันนี้สำคัญครับ งั้นคุณนันทิพรจะมีความพร้อมทั้งเรื่องการงานการเงินสุขภาพ นะครับ ท่านที่7ครับคุณพนิดานะครับคุณพนิดานะครับเขียน ตัวพอสำเภาให้โค้งมนนะครับ ท่านที่8ครับคุณสิริรัตน์นะครับคุณสิริรัตน์ แคปหน้าจอนะครับคุณสิริรัตน์ ท่านที่9คุณนงเยานะครับคุณนงเยา ก็เช่นเดียวกันครับคุณนงเยาก็ เน้นเรื่องสุขภาพมานะครับ แล้วก็การงานการเงินนะครับ ท่านที่10ครับ คุณนิสาพัฒน์นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวผมจัดให้แล้วครับ ก็ลองไปฝึกเขียนดูนะครับ ท่านที่11ครับคุณทิติการนะครับคุณทิติการ ท่านที่12ครับ คุณสุรพงศ์นะครับคุณสุรพงศ์ขอแบบยกมือนะครับ นั้นสอเสือสระอูให้เอียงนิดนึงนะครับ แล้วก็เขียนตัวตามต่อนะครับคุณสุรพงศ์ครับหน้าจอนะครับ ครับทั้ง12ท่าน ผมได้ส่งมอบลายเซ็นให้ครบถ้วนแล้วครับ ครับสรุปใน EP นี้เรื่องของ ลายเซ็นผู้นำ ลายเซ็นที่บ่งบอกถึงภาวะผู้นำก็เน้นที่ตัวอักษรนำเนี่ยแหละครับ ให้มีขนาดโดดเด่น ชัดเจนโค้งมนนะครับ จะปรับตัวได้ดี และแน่นอนครับ ภาวะผู้นำจะเกิดขึ้นกับตัวของเจ้าของลายเซ็น อย่าลืมนะครับปัจจัยที่เป็นองค์ประกอบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกล้าคิดกล้าทำกล้ารับผิดชอบ ดูแลลูกน้องให้ดีครับเอาใจใส่ลูกน้อง และเห็นลูกน้องเป็นเพื่อนร่วมงาน แบบนี้แล้วได้ใจครับ และจะเป็นที่ยอมรับ ในหมู่คณะของท่านเองล่ะครับ ครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ มีอะไรทักทายมานะครับท่านที่เข้ามาชมนะครับอยากได้ลายเซ็นอยากให้ออกแบบลายเซ็นทักมาที่ LINE ID คณพจน์ Y4 นะครับผมยินดีบริการนะครับ ครับพบกับผมได้ใหม่พจน์ลายเซ็นชีวิตดีดีลายเซ็นต้องดีครับอย่าลืมแคปหน้าจอนะครับ และกดติดตามให้กับผม2ช่องนะครับช่องของพจน์ลายเซ็นและช่องของพูดไปทำไปบายพจน์2ช่องแล้วครับ สวัสดีครับ